ครับต่อมานะครับข้อที่ สี่สิบสอง นะครับ ถามว่านะครับแสงเคลื่อนที่จากอากาศสู่ผิวน้ำทำมุม สามสิบเจ็ด องศากับผิวน้ำ จงหาค่าของมุมหักเหที่เกิดขึ้น ในน้ำว่ามีกี่องศา กำหนดดัชนีหักเหของน้ำเทียบกับอากาศเท่ากับ สี่ส่วนสาม ไซน์ สามสิบเจ็ด องศาเท่ากับ สามส่วนห้า แล้วก็ไซน์ ห้าสิบสาม เท่ากับ สี่ส่วนห้า นะครับ ก็มาดู วิธีทำนะครับ ก็จากโจทย์นะครับ จากโจทย์นะครับเขาจะบอกก็คืออันแรกนะครับแสงเคลื่อนที่ จากอากาศสู่ผิวน้ำทำมุม สามสิบเจ็ด กับผิวน้ำนะครับแสง ทำมุมกับผิวน้ำนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ค่าของ เอ่อมุมตกกระทบนะครับก็คือ ตัวนี้ก็ถ้าเราจะวาดรูปนะครับเดี๋ยวจะวาดรูปให้ดูนะครับ ก็คือเขาบอกว่าแสงนะครับ เคลื่อนที่อันนี้เป็นแสงนะครับ แสงเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่จากอากาศนะครับ สู่ผิวน้ำทำมุมตกกระทบกับผิวน้ำเขาบอกว่าทำมุมตกกระทบกับผิวน้ำแสดงว่าเป็นมุมตรงณตรงนี้นะครับก็คือสามสิบเจ็ดองศานะครับ อันนี้ ผิวน้ำนะครับทำมุมกับผิวน้ำ ซึ่งถ้าเป็นมุมตกกระทบก็คือตรงนี้ เราก็จะได้ว่าเท่ากับ ห้าสิบสามองศานะครับ มุมตกกระทบของเรานะครับมุมของอากาศนะครับก็คือห้าสิบสามนะครับทีนี้ เขาบอกต่อนะครับเขาบอกว่าจงหามุมหักเหที่เกิดขึ้นในน้ำว่ามีกี่องศาเขาอยากทราบว่ามุมของน้ำนะครับ มุมของน้ำเซตาของน้ำเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับเขาบอก เขาบอกเอ่อดัชนีหักเหระหว่างน้ำเทียบกับอากาศก็คือสี่ส่วนสามนะครับ ก็เขียนจากโจทย์ก่อนครับอันแรกก็คือที่เรารู้นะครับก็คือ ห้าสิบสามตรงนี้นะครับ ก็คือมุมของ อากาศนะครับเซตาของอากาศ เท่ากับ เอ่อห้าสิบสาม เท่ากับ ห้าสิบสามองศาครับของอากาศ ทีนี้ เขาให้หาก็คือเขาให้หา ให้หานะครับ เซตาของ น้ำนะครับมุมหักเหของน้ำเท่ากับเท่าไหร่นะครับโดยเขาให้ดัชนีของ น้ำ เมื่อเทียบกับอากาศนะครับก็คือ n ของ น้ำกับอากาศมานะครับ ก็เท่ากับสี่ส่วนสามนะครับโดยเขากำหนดค่ามุมไซน์ สามสิบเจ็ดก็คือสามส่วนห้า ไซน์ห้าสิบสามก็คือสี่ส่วนห้ามาด้วยนะครับข้อนี้ ก็ เราจะหาจากสูตรนะครับก็ จาก ไซน์ เซตาของ อากาศก่อนนะครับ ก็คือเซตาหนึ่งนะครับส่วนด้วยไซน์ เซตาของ น้ำนะครับก็คือเซตาสองนะครับเพราะว่ามันเคลื่อนที่จากอากาศไปยังน้ำนะครับอันนี้เป็นอากาศ อันนี้เป็นน้ำนะครับเคลื่อนที่จากอากาศไปน้ำนะครับ โดยเขาให้ N ของน้ำ กับอากาศมานะครับก็จะเท่ากับ N ของน้ำกับอากาศนะครับฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับ ก็คือ ไซน์ของ อากาศก็คือ ห้าสิบสามองศานะครับ ส่วนด้วยไซน์ของน้ำ ซึ่งเขาให้หานะครับเรายังไม่รู้อันนี้ก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เท่ากับ N ของน้ำกับอากาศนะครับก็มีค่าเท่ากับ สี่ส่วนด้วย สามนะครับตรงนี้ ทีนี้นะครับ ไซน์ห้าสิบสามตรงนี้นะครับมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนด้วยห้านะครับไซน์ห้าสิบสามมีค่าสี่ส่วนด้วยห้านะครับ ทีนี้นะครับเราก็ย้ายนะครับ เราจะย้าย ทีนี้เราก็ย้ายข้างนะครับหานะครับก็คือเราจะได้ ว่านะครับก็คือ เราจะย้ายไซน์ของน้ำไปฝั่งนี้นะครับเราก็ย้ายสี่ส่วนสาม มา ฝั่งนี้นะครับก็จะได้ว่า เป็นสี่ส่วนห้าเท่ากับ สี่ส่วนสาม ไซน์ น้ำ ไซน์ของน้ำนะครับไซน์เซตาน้ำนะครับ ทีนี้เราก็จะย้ายสี่ส่วนสามมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้เป็น สี่ส่วนห้าคูณอยู่กับ เราจะย้ายขึ้นไปคูณเลยนะครับคือเราจะกลับเศษเป็นส่วนนะครับก็จะเป็นสาม ส่วนด้วยสี่นะครับเท่ากับ ไซน์เซตาของน้ำนะครับ ทีนี้ เราก็สามารถตัดสี่ตัดสี่ออกไปได้นะครับ เราก็จะเหลือเป็น สามส่วนด้วยห้าเท่ากับ ไซน์ของ เซตาน้ำนะครับ ทีนี้เขาอยากทราบก็คือค่าของ มุมของน้ำตรงนี้นะครับฉะนั้นเราก็ย้ายไซน์ออกมานะครับเราก็จะได้เป็น ไซน์ สามส่วนห้านะครับ เท่ากับเซตา ของน้ำนะครับ ซึ่ง ค่าไซน์นะครับ ค่าไซน์สามส่วนห้าของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับมุมนะครับ อันนี้ต้องไปดูตารางนะครับ ไซน์สามส่วนห้ามีค่าเท่ากับมุม สามสิบเจ็ด องศานะครับ ฉะนั้น เซตามุมของน้ำนะครับ จะมีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ด องศานะครับ อันนี้ลองไปดูตารางค่าของมุมนะครับ ตรีโกณมิติดูนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นเราตอบข้อที่ สองนะครับ สามสิบเจ็ด องศานะครับ